จะเป็นยังไงเมื่อผมจะทำคลิปสอนเล่น Yan ตำแหน่งของ jungle แต่เจอทีมตรงข้ามเปิดนิวเบต้าเล่น carry ห้ามา งานนี้ต้องเจอนิวเบต้าไอเทมของ Yan บ้างแล้ว งานนี้ใครจะอยู่ใครจะไป ติดตามได้ในจึงฝังเทพศาสตร์ โดยไอเทมที่ผมใช้ก็จะประมาณนี้เลยครับทุกคนเป็นไงแหวกแนวเวลาทีมตรงข้ามมันบางไงมูลาไว้จอดแทงก็ออก Broken Spear แล้วก็ออกดาบโซลิเวอร์ไปแล้วละกันเดี๋ยวเราไปดูกันยูฮูเฮ้ยหายเตะโดนแต่ว่าเราจะปล่อยเพื่อนตาย <laughs> เอาละยอนเจอกูปึ๊บนี่จะได้ไม่มีคนแย่งตีนกูไงเออเออมาดิมาดิไปแล้วอุ้ยยังแรงไม่พอพอทอดมากกูปาดหนองกูปาดอีกเออเออเออนี่นี่นี่เป็นไงแล้วจังหวะนี้เขาเรียกว่าจึงปังหมักนะ เฮ้ยเอลซูมาเอาละกูจ้วงไงแล้วกูจ้วงแล้วกูจ้วงอุ้ยไปละจูว้าวเยอะเกินน้องไปละจูขอโทษกับพี่แล้วตรงนี้ผมจะสวนไงแล้วกูต้องสวนแล้วเพื่อนกูสวนไงแล้วกูสวนแล้วกูสวบแล้วกูสวบไงจัดไปหนึ่งละกันมาถอดช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยอ้าว จริงแบบตอนเมื่อกี้เพื่อนไม่มาช่วยผมก็ไหวนะครับเพื่อนไม่จำเป็นผมไหวอยู่แล้ว เฮ้ยแล้วไอ้แหวนมันแหลมอย่างงี้ต้องเจอต้องเจอคิดๆแล้วก็ไหลไงแล้วผมไหลขึ้นมาแล้วเอาแม่งจริงเอามาจิกโบไปดิโบ ตายเออเออตายเออไปแล้วอ้าวไอ้สุกอะไรเพื่อนเอ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะได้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 เฮ้ยอ้าวมันฟิกเกอร์อ้าว เออ ไม่ตายอยู่แล้วคือก็คำนวณหมดแล้วครับน้องๆคือก็คิดลอกไปงั้นแหละจริงๆแล้วพี่ก็ไม่ได้เก่งหรอกครับน้องๆ เฮ้ยแล้วมันจะมีไฟแล้วต้องไปด้วยมากูมาแล้วเพื่อนกูกูโบ๊ะอะไรกูกูโบ๊ะโอ้ย โอ้โคตรแรงทุกคนอุ้ยแรงจัดโอ้ จัดตัวริเวอร์ไม่โคตรแรง <laughs> กูอะไรเบตาใหม่แหละกูได้นี่ไงไปหนึ่งตัวแล้วกันน้องอ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อคือจริงพี่ก็คำนวณไว้แล้วครับพี่ต้องแกล้งตายครับเดี๋ยวทีมตรงข้ามถามว่าพี่โปครับเดี๋ยวมันจะ report พี่ครับน้องๆอืม พี่ก็แกล้งตายนะครับจริงๆแล้วอ่ะ อยู่แล้วก็พี่โคตรอยู่แล้วครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับก็เป็นยังไงบ้างนะครับกับการตัดคลิปแนวนี้ของผมเนี่ยเพื่อนๆชอบหรือเปล่าครับถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์แล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย